ทรงเป็นเอกอัครสตรี ศรีสยาม สง่างามด้วยศิลป์ คีตา สี ทรงงดงามพร้อมจริยา ขัตติยนารี นามพระเทพองค์กวีศรีแผ่น ดิน
หนึ่งนักปราชญ์แห่งสยามนามลือเลื่อง หนึ่งกวีผู้ปราดเปรื่องวรรณศิลป์ หนึ่งคีตะพระบารมีแห่งศิลปิน เทพแห่งศิลป์ล้นเกล้าของชาวไทย ศิระน้อมอภิวาทพระบาทแก้ว งามเพลิดแพร้วด้วยดวงจิตพิสมัย สยามราชกุมารีแห่งปวงไทย เกียรติก้องไกลทั่วหล้าพระบารมี
บอกเขาสิ บอกเขาสิ เจ๊ เจ๊ เจ๊บอกเขาสิ บอกเขาสิ เก๊กไม่ได้ซะเมื่อกี้เนี่ย คนกับแฟนก็เนี่ยทำไมนักรำปวดโป๊ะป้านี่วะ ทำไมนักรำปวดโป๊ะป้าเนี่ย
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรต้องบอกว่ายอดเยี่ยมที่สุดครับอันนี้มาจากกรมศิลป์ใช่ไหมครับ <laughs> เอาเดี๋ยวแนะนำผู้แสดงกันนิดหนึ่งนะฮะแนะนำผู้แสดงครับผู้แสดงครับเข้าแถวนิดหนึ่งครับผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครนะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับขอแนะนำผู้แสดงดังต่อไปนี้ครับนะฮะ นะครับน่ารักมากนะครับที่สำคัญก็คือยังไม่ได้แต่งงานเลยนะครับ <laughs> ท่านแรกครับครูวัชรินทร์ดำรงสกุลชัยจากโรงเรียนวัดปทุมาวาสครับ ท่านที่สองคุณครูวีรนุชแสงกระจ่างจากโรงเรียนวัดปทุมาวาสครับ ท่านที่สามคุณครูยุพินบุญวิไลจากโรงเรียนชุมชนบริษัทน้ำตาลตะวันออกครับ ท่านที่สี่ คุณครูปาริชัดท่าหินครับโรงเรียนวัดหนองกลับครับ ท่านที่5นะครับคุณครูนิสารัตน์พานทองโรงเรียนวัดบ้านดอน ครับ ท่านที่6ครูศิริวรรณพงษ์นพคุณครับครูโรงเรียนบ้านหนองค้อ นะครับ เป็นครูราชการด้วยโรงเรียนบ้านตาสาวด้วยนะครับแล้วก็ นะคุณครูทิวามีมากครับครูสอนวิชานาฏศิลป์โรงเรียนอนุบาลระยอง นะครับ ขอเชิญท่านผอ.ได้ถ่ายภาพเป็นเกียรตินะครับขอเชิญครับ ผอ.ธวัชชัยนะครับนี่ครับนี่คุณครูผู้จบจากนาฏศิลป์กันนะฮะส่วนใหญ่นะจบนาฏศิลป์นะครับชดช้อยงดงามอย่างยิ่งขอบคุณท่านผู้จัดการเบญจรงค์บรเริงสนอผู้จัดการแสดงนะฮะท่านผู้จัดการโรงเรียนชุมชนวัดหนองข้อหมูครับนะ ก็จัดชุดนี้มานะครับงดงามเทิดพระเกียรติแด่เจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นครูสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ วันนี้ภาพทุกภาพเป็นภาพแห่ง ความมีคุณค่าอย่างยิ่ง นะครับภาพนี้นะครับจะไป ปรากฏนะฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับนะฮะแล้วก็ไปลงทางหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ นะถ้าเขาลงให้ไม่น่าจะมีวงเล็บเลย ขอบพระคุณครับจากนี้ไปนะฮะขออนุญาตท่าน นะฮะเป็นผู้แทนผู้ว่าการจังหวัดระยองครับท่านผอ.ธวัชชัยนะฮะจะได้ให้นามเป็นประธานเป็นผู้แทนของท่านผู้การจังหวัดจะได้แสดงคารวะต่อครูอาวุโสและมอบของที่ระลึกวันนี้คุณครูอาวุโสของเรานะครับอดีต